เอาท้องมาชนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยไปเร็ว
มันจะเอานางที่ทำพิธี
เฮ้ยเขาตีเลย
ท่านเป็นไรไหม
เฮ้ย พาพาท่านนี่ไปก่อนเร็วไหมนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มากับพี่หนุ่มนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่ม เจ็ด เค นะครับ
แล้วก็มากับองค์หญิงนะครับพี่พี่ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมพี่หนุ่มและองค์หญิงเนี่ยเราจะไปหา ท่านหญิงของพี่หนุ่มใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แม่นางลับแลของผมนะทุกคนนะ
ใช่ครับผมก็ไปเยี่ยมด้วยนะพี่พี่พาองค์หญิงเนี่ยไปเยี่ยมด้วยนะก็เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับพี่พี่และอีกอย่างเนี่ย จะเอาท้องแบบองค์หญิงให้ชนกับแม่นางลับแลด้วยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีน้ำยาเหมือนน้องเบิร์ดนะทุกคนนะ
โอ้ยเกินไปคุณนะ
น้องเบิร์ดเนี่ยน้ำยาน่าจะสุดยอดนะทุกคน
โอเคพี่พี่ เอฟ ซี ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยพาองค์หญิงไปกันเลยดีกว่าครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับถ้าพร้อมแล้วลุยครับผมไป ไปครับทุกคน โอ้พี่เป็นผาสูงอยู่นะ
ใช่ตรงนี้นะผาสูงเลยนะ
สูงอยู่อ่ะ
ยังไม่เคยพาน้องเบิร์ดมาตอนกลางวันเลยนะตอนนี้
ใช่พี่
น้องเบิร์ดมาสถานนี้ตรงนี้กลางกลางวันเป็นครั้งแรกใช่ป่ะเบิร์ด
ทำ ใช่พี่โอ้ยมีรอยพวกสัตว์ป่าอยู่นะพี่
น่าจะใช่นะรอยแบบนี้น่าจะเก้ง
น่าจะเป็นเก้งนะ โอเคครับ องค์หญิงระวังนะครับ ตอนนี้เนี่ยองค์หญิงก็แบบเริ่มท้องที่จะ ใหญ่แล้วนะเพราะท่านเองก็ได้ ห้าเดือนแล้วนะพี่พี่ ไปไกลไหมพี่
ก็อีกไม่ไกลมากเท่าไหร่ แต่ว่าองค์หญิงของเบิร์ดเหมือนจะรู้ทาง
น่าจะเคยมาหรือเปล่า
มาเลยนะเบิร์ดนะ
ใช่พี่นะเหมือนน่าจะเคยมาเมื่อแบบ นานแล้ว มีรอยแบบไก่ป่ามาหากินแถวนี้ด้วยพี่นะ
ไก่ป่าเยอะมากแถวตรงนี้
เนี่ยดูดิพี่พี เอฟ ซี ดูดิเนี่ย ไปครับทุกคน โอ้โห ต้นไม้ร่มรื่นจัด
บริเวณรอบตรงนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะไปหมดเลย
ผาหินไปหมดเลย ผาหินหมดเลยนะตรงเนี้ย ดูดิ ทุกคน โอ้โห ยุงป่าก็เยอะ ท่านระวังนะ
แม่นางของเบิร์ดเนี่ยไม่เคยมาเลยนะทุกคน แต่นางเนี่ย
เนี่ยครับ
ตรงนี้เป็นที่ที่เราพบกันอยู่ในกลางเมือง นำหน้า
ท่านเคยมาหรือเปล่าครับ
เลยนะ
ท่านเคยมาแล้วใช่ไหม
ได้ได้กัน
องค์หญิงครับ
ไม่เคยค่ะ
เออ ว่ากันว่าเราสองคนเนี่ย
ท่านบอกไม่เคยมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆก็เคยมาหรือเปล่า ไปครับทุกคน อุ้ยตรงนู้นมีถ้ำด้วยนะพี่หนุ่ม
เฮ้ย แม่นางออกมารอเลยไหมนะ
อุ้ย
เห็นปะ
จริงด้วยผมเพิ่งเจอนะเนี่ย อุ้ยแล้วนุ่นถ้ำอะไรวะพี่
อันนั้นทำสมบัติของ คนเมืองลับแลนะแต่ว่าเราอะเข้าไปยุ่งไม่ได้มันมีงูขนาดใหญ่เฝ้าอยู่ที่เคยเข้ามา หาของอยู่ตรงนี้
ถ้ำลึกไหมพี่
ไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ว่า มันมีเหมือนมีมนต์อะไรปิดอยู่ไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เฮ้ยแม่นางแกเจอกันแล้วนะ เหมือนจะรู้จักกันนะ
ใช่ดูดิ
อืม
ดีใจกันใหญ่เลยอ่ะ ทุกคน
นางสองคนเนี่ย
ไปพี่
น่าจะรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วนะเลยนะ
ใช่พี่ เพราะเมื่อกี้ผมได้ยินว่ามาหามาหาเราเหรอ
เห็นเขาว่ากันว่าเป็นเครือญาติกัน
ใช่พี่ เป็นญาติญาติกัน มันเขาคุยเล่นกันนะ
อืม ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
ใช่
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะว่านางสองคนเนี่ยจะรู้จักกัน พอดีว่า รอบที่แล้ว องค์ราชาบอกนะ
ใช่พี่
ว่า
เป็นแบบรู้จักกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นญาติกันจริงๆด้วยนะ ดูเขาคุยกันสนิทสนมเลยนะพี่นะ
เราก็ดีใจนะ
ใช่ครับ ดูดิ พี เอฟ ซี ทุกคน แบบสนิทกันจัด
แต่เราก็จะไม่ เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะให้เขา
ใช่แล้วก็อยู่ห่างๆดีกว่านะพี่นะ
คุย
เขาคุยเล่นกันนะพี่นะสนิทสนมจัด
ไม่รู้ว่าเขาใช้ภาษาอะไรคุยกันนะแต่เราฟังไม่รู้เรื่อง
เออ เออฟังไม่รู้เรื่องจริง อะไรไม่รู้น้องเงี้ยวเลย
แต่ ทั้งสองคนสนิทกันมากเลยนะเบิร์ต
สนิทจริงพี่ ดูดิ คุยกันสนิทสนมเลยนะทุกคน
แม่นาง อย่าลืมอย่าลืมเอาท้องชนกันเด้อ
อยากได้ลูกชายใช่ไหมพี่
หืม
อยากได้ลูกชายลูกสาวนะ
ใช่ ชายก็ได้หญิงก็ดี
พี่หนุ่มก็อยากมีบุตรหลานนะครับ
พอดีว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำยานะ
นี่เขาจะท้องชนกันแล้วนะทุกคน
นี่เอาท้องชนกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราดูจังหวะทีเด็ดนี้เอาต้นไม้บัง
นี่นะครับ
<laughs> มันเป็นเคสนะทุกคนผมก็ไม่ไม่เข้าใจเป็นเคสโบราณนะ
ใช่
ว่าเราต้องเอาท้องมาชนกัน
นี่นะ เขาเหมือนถามว่าแบบได้กี่เดือนแล้วผมได้ยินแว่วๆมา
อืม เบิร์ดก็พอฟังออกแล้วใช่ไหม
ฟังไม่ออกพี่เหมือนมีแบบภาษาเราบ้างอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นภาษามนุษย์อ่ะ แต่ก็มีภาษาเหมือนลับแลอยู่อ่ะ เราก็แบบรู้เรื่องไม่หมดอ่ะ นะพี่นะ
อืม
อ๋อถามว่าแบบหลานเขาแข็งแรงไหมหรือเปล่านะน่าจะประมาณนี้ผมเดาๆนะ
ใช่น่าจะประมาณนี้แหละ
อืม
อืม อะไรวะ
กิ่งไม้แห้งมั้งพี่ ยุงป่าเยอะนะ
อืม อยู่เยอะมากเลยนะ
ยุงป่าเยอะจัด เฮ้ยเขาจะกลับเมืองลับแลหรือเปล่า
สงสัยแม่นางจะกลับแล้วล่ะ
จะพากันกลับแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาจะพาไปเที่ยวเมืองลับแลเขาหรือเปล่าพี่
แล้วพาองค์หญิงเบิร์ดไปด้วยนี่งานมาแล้วนะ
อ๋อเหมือนเขามานั่งเล่นอ่ะเหมือนยืนเมื่อยขาหรือเปล่าพี่ เฮ้ยกิ้งก่า
อ๋อเขาชี้ทางเข้าเมืองแน่เลยว่าเบิร์ด
ใช่ไหม
อันนี้เป็นทางเข้าเมืองแม่นาง
อ๋อเออใช่น่าจะใช่ น่าชี้ทางเข้าเมืองอะ
เดี๋ยวพาองค์หญิงของเบิร์ดไปด้วยไม่ได้นะ
เราคุยเล่นเนี่ยนะพี่นะ ฟังออกไหมพี่
อืมไม่เอาละ
ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน พี่ได้เอาไปเช็คมาไหมพี่
จะก่อไฟเหรอ
กล้องไหม ไม่ต้องหรอกมั้งเดี๋ยวคนอื่นนึกว่าเผาไป
อืม ไม่ถูกใจอะไรกันแน่เลยเพื่อน
ถูกคอมั้ง คุยถูกคอพี่
หรือว่าเขาคุยเรื่องพี่ไม่มีน้ำยาหรือเปล่าวะ
<laughs>
ผมเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำยานะทุกคนนะเลยก็ต้องใช้วิธีนี้บ้างนะเพื่อจะ มีกับเขาบ้างนะทุกคนนะ แค่ได้เห็นนางสองคนมีความสุขเราก็ดีใจแล้วนะนะ
ใช่พี่ใช่ครับ
เนาะ
ดูดิหัวเราะยิ้มใหญ่เลยยิ้มเล็กยิ้มใหญ่อะ
เราก็ได้แต่แอบถ่ายอยู่ไกลๆนะทุกคน
ยุงป่าก็เยอะนะพี่
อืม ไม่นางสองคนยุงไม่กัดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เรายืนถ่ายกันเนี่ย
ไปไหนครับท่าน
อ่ะ เราจะไปไหนกันนะ
ไปเก็บลูกไม้อ๋อไปเก็บผลไม้ป่ะพี่
อ๋อ อืมไม่รู้เหมือนกันนะจะไปเก็บลูกไม้
เดี๋ยวพวกผมรอนี้นะ เฮ้ย
อะไร
ตัวอะไรไม่รู้พี่แดงๆเฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยถูกไหม
ผมถือไม้แล้ว เพราะว่าผมถือมาตั้งแต่นู้นแล้วไงป้องกันไว้
โอ้ปล่อยให้สองคนไปกันลำพัง จะได้เหรอ
แล้วหัวอะไรวะพี่ เฮ้ย
เฮ้ยเบิร์ดไม่ดีแล้ว เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะเบิร์ดเร็ว
อะไร ลุงทองแดงคือใครครับพี่
ลุงทองแดงมันเป็นคนหมู่บ้านอื่น
เฮ้ยไปเร็ว
มันจะเอานางที่เขาผิด
เฮ้ยเบิร์ดไปไหนเปล่า
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยระวัง
ท่านเป็นไรไหม
เฮ้ยไม่พาพาท่านนี่ไปก่อนเร็วไหมนะ
ทำลายแผนการกู
เฮ้ย
แผนการอะไรมึง
เฮ้ยไป
พี่ไปรวบมัน
ให้เบิร์ดให้อุ้ยไอ้เบิร์ดไม้มันใหญ่เดี๋ยวมึงเข้าไป ไอ้ตัวนี้อันตรายจัดเลยเฮ้ย
อุ้ย ไป
ฝากไว้ก่อน ไปแล้วกด
มึงจะหนีไปไหนมึงแน่จริงอ่ะดูพวกผมแบบโดนกวดตรงเนี้ยเละไปหมดเลยนะ
เออ ดูนะ ทางสูงหลายดูดิครับ
พี่มันอยู่นู้นมันอยู่นู้น พี่พี่ดักทางนู้น
ได้ไป อุ้ย
เฮ้ยตามพี่ตาม
ปีนเก่งจัด ชำนาญทางแล้วเบิร์ดระวังเบิร์ด อันนี้มันน่าจะชำนาญทางจัดเลย
มันน่าจะเป็นหม้อพี่แหละเมื่อกี้ ผมได้ยินแม่ยิงเมืองรับแลบอกพี่อยู่ ลองโยนหินลงมาใส่เรานะพี่ พี่อย่าเพิ่งไปเพื่อมันมีลูกเมืองของมัน
มันชำนาญทางตรงนี้ด้วยตรงนี้ เฮ้ยมันปีนผ้าไวจัดเลยว่ะ
เออ
ผ้าสูงขนาดนี้มันปีนแป๊บเดียว
เราไปดู เดี๋ยวกูจะมาล้างแค้นมึง เดี๋ยวรอบหน้าเราพาพวกมาบ้างพี่ไปดูองค์ยิ่งก่อนว่าเขาเป็นไงบ้าง เพราะว่าเขาตั้งท้องด้วย
ไม่นานยังไม่ทันได้เลย
ไม่รู้นะว่า ดู ที่พวกผมตัวเนี่ยผมก็ว่าอยู่หัวไข่ว้าวโผล่ต้อมๆมองๆมันแอบอยู่หลังหินเนี่ย ไม่รู้องค์หญิงไม่เจอได้ไง เขาคุยเล่นกันอยู่นะ เป็นไรหรือเปล่าครับ ท่านเป็นไรหรือเปล่า ฮะ
ไม่มีใครเป็นไรใช่ป่ะเบิร์ด
ใช่พี่
โอเค
มันขึ้นมันขึ้นผ่าไปนู่นแล้วอ่ะ ท่านมานั่งก่อน
เขาหลังไม่พามาดีกว่าวะอันตรายว่ะเบิร์ด
ใช่
จะมาอีกไหม
ท่านเจ็บขาหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เจ็บ
ท่านไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ไม่นางเป็นไรป่ะไม่นาง
ท่านท่านก็ท้องเริ่มใหญ่แล้วนะ ทุกคน
ไม่นางไม่เป็นไรครับ
ไม่นานก็ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
ดูนะดูดู
พี่โดมเป็นไรไหมพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ท่านก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
แต่ก็ต้องระวังไอ้ตัวนั้นมันจะโผล่มา
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว นู่น
เออ เฮ้ยมันไม่เลิกมันไม่มามันไม่เลิกเว้ยมันไม่จบเว้ย มันไม่เลิกเลย
มันอยู่ไหนละ
นู่นนู่น มันกำลังจะเดินมาเว้ยเบิร์ด อย่างเงี้ย
แถวนี้โยนประทัดลูกบอลได้ไหมพี่
โยนได้นะ
ฝรั่งเราพกมาด้วยไง
อืม อย่างเงี้ย มันต้องแขนอะไรสักอย่างแน่
มันต้องผมว่า มันจะจับตัว องค์หญิง ไปทำพิธีแน่เพราะเขากำลังตั้งท้อง
เออจริงว่ะ
เฮ้ยเราข้างหน้าแม่งมีศาลอะไรวะพี่ศาลพระภูมิหมู่บ้านเมืองลับแลหรือเปล่า
ใช่เหรอใช่เหรอ จริงอะเออจริงด้วย
เป็นศาลพระภูมิเมืองเมืองลับแลเปล่าพี่
น่าจะใช่ว่ะนะ
อย่าไปยุ่งเลยพี่อันตราย แต่ผมว่ามี
ไอ้นี่น่าจะเล่นของอย่างหนักนะ
ผมว่าน่าจะเล่นของหนัก
แต่นางสองคนปลอดภัยเราก็อุ่นใจแล้วนะ
เรารีบออกก่อนดีกว่ามั้งพี่
พี่ก็ว่างั้นละ ไป
คอยดูหลังไว้ ลองไปดูดิว่าท่านเป็นไรเยอะหรือเปล่า ไม่เป็นไรเยอะแล้ว
เองเองไปดูเลยเดี๋ยวพี่คุมแถวนี้ให้
ได้พี่ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ระวังนะพี่
โอเค
ท่านไม่เป็นไรก็ดีเลย
ตอนที่มันยังไม่มา
ท่านเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไร
ท่านก็ไม่เป็นไรนะท่านจะออกก่อนไหม
ไปเถอะตอนที่มันยังไม่กลับมา
เริ่ม ไปพี่
เดี๋ยวจะดึก แล้วไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวดึกๆเราค่อยมาล้างแค้น มันทำเมียผม ต้องมาจัดการมัน เมียผมเอ้ยองค์หญิงตกใจหมดเลย ไปท่านค่อยๆเดิน ใช่พี่เดี๋ยวเรามาใหม่ดีกว่า ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ตรงท้องไม่กระทบกระเทือนอะไรใช่ไหมท่าน
ไม่
อย่าลืมรองเท้าพี่นะ นี่นะทุกคน ท้องท่านก็แบบ เริ่มใหญ่แล้วนะ นี่ให้ทุกคนดูหน่อยครับ นี่นะ พี เอฟ ซี ท้องก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ไป มันมาอีกเหรอพี่ เมื่อกี้ผมแบบพาองยิงออกไปข้างนอกอ่ะมันยังจะมาตามพี่หนุ่มอีก เฮ้ยนั่นไงจริงด้วยจริงด้วย
เห็นปะ
ใช่ใช่ ท่านพา เขาพากันไปแอบแล้วนะ ผมให้เขาพากันไปแบบในเมืองลับแลก่อนพี่เดี๋ยวเราแบบอันนี้ค่อยถึงเรียกเขา
ได้ ให้ให้แม่นางพาเข้าเมืองก่อนเลยก็ได้
เฮ้ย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  อะไรวะ
นั่นน่ะ
อะไรแวบๆวะ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ระวังพวกกระดูกดำนะ ไอ้พวกนี้อย่าให้กระดูกดำข้ามหัวเรานะพี่
เออ
คืออะไร
เชื่อมเลยใช่ไหม
ใช่มันมันของจะเข้าเราอะดิ
เฮ้ย เอายังไง
ลุงทองแดงคือใครเรายังไม่รู้จักด้วย แต่มันน่าจะเคยแบบบ้านมางกับเมืองกับแลแหละไม่งั้นท่านแบบคงไม่กลัวขนาดนี้นะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยถึงรายการเข้ามาแล้ว
อันตรายพวกเนี้ย
อืม
เฮ้ยพี่พี่พี่
เข้ามาเฮ้ย เฮ้ยเกือบข้ามหัวแล้ว
ระวัง
ไปดิ ไปดิ
ระวังระวัง
เขาไปตีไหม
อย่าอย่าพี่มันมีมนต์ไอ้พวกนี้อย่าให้จับตัวเรานะ
อืม ต้องมีผ้าถุงไปครอบหัวมันไหม
เออ วางผ้าถุงมาค้อมหัวน่ะ
อืม
รวมตัวกันน่ะทำเหมือนกับดักแล้วขามันน่ะ
ใช่ใช่ อย่างนี้น่าจะมีของจริง
ต่างคนต่างอยู่ดิวะ เฮ้ยพี่ระวังระวัง อุ้ยอุ้ย ไปไหนไปไหนแล้ว
ๆอะไรพี่ตามไหม
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น
นั่นนั่น
ไอ้ตัวนี้เก่งว่ะเบิร์ดเอาไม่อยู่หรอมั้ง
สองคนน่าจะไม่ไหว เฮ้ยพี่ไปไป ไป
ไปเถอะ
สองคนเราไม่ไหวแน่
อืม ไปเนาะ
ไปพี่
ผมต้องถอยก่อน
ต้องถอยทับก่อนละ ไม่ไหวแน่ เราไม่ไหวหรอกพี่ถอยก่อน ก็ พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมก็ได้รับตัว องค์หญิงกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าท่าน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ ก็ยังไงเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับก็โอเคยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับท่านครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่พี่องค์หญิงไม่มีเสียงแล้วนะแบบหมดแรงจริงอะ